ไม่ขาย
ขาย
ตัวนี้เก็บไว้ก่อน
ทุกตัว
เสื้อล็อตนี้สวยทุกอันเลย บอกเลย
จะมาถ่ายคอนเทนต์จะมากินข้าว
วันนี้ เรามาถ่ายคอนเทนต์ครับ ถ่ายเสื้อแล้วก็เอาไปขาย ใครได้ก่อนก็ได้ก่อนไปเลย เน็ตช้าปะวะ เน็ตอันนี้ช้าแน่เลยอะ เน็ตช้าไหมครับทุกคน
กินก่อนนะครับไม่สนใจไม่สน
พื้นที่หนู
อืมเอา
น้องแทน
เอา
ไม่ช้านะ โอเคเฟลตะวัน
นะ
เฟลตะวันกรีด
เฟลกูพอได้ไหมเฟล เฟลกูพอได้ไหมถามจริง
ทานอะไรคะ
เนี่ย
KFC ครับผม
KFC เราจะเก็บจัดการรายการมาแต่ผมกินไม่ได้
สงันดี สวัสดีครับแม่อ้อย พี่อ้อย สวัสดีคุณสาวใต้นะครับ ทาน KFC ครับพี่
เดี๋ยวเราช้อนเราถ้วยนึงด้วย แล้วใครไหน
ไม่ต้องกินแล้ว
เอาไหนไปก่อน
ไม่ถือ สวัสดี165มึงหล่อกว่าฟอร์ดละเฮ้
เฮ้ย เฮ้ย
ย
เร็ว
อย่าพูดนะ
จะเรียกเกินไป
อย่าพูดนะ
โอ้ยช่วย sorry เงินเข้ายังไม่ได้เช็คเลยครับ เดี๋ยวเช็คก่อน เดี๋ยวเช็คก่อน น่าจะยังนะ เพราะว่า
แทนแกไก่โชว์หน่อยดิ
น่ารักค่ะ
แกไก่โชว์หน่อยดิ
ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีค่ะสุดหล่อ สวัสดีครับทุกคน
ใครรับตัวที่พอใส่พิมพ์ 1,000 ครับ
ไม่ได้ ตัวนี้เก็บก่อน ได้มา
ใครรับตัวที่พอใส่พิมพ์ 1,000 นะครับ
บอ ตัวนี้สวยมาก จริงๆ สวยมากๆ อ่ะให้ดูเลย
บ้านพร้อมจะส่งแล้ว
ตัวนี้ได้เพิ่งได้มา ไม่ขายเพราะสวยมาก
ใครรับพิมพ์ 1,000 ครับ
บอ คุ้มอ่ะ ตัวนี้แบบหลายบาทด้วย
1,000ส่งเลยอะ
ไม่อ่ะ ไม่สนอ่ะ ไม่สนหุ้นส่วนอ่ะ
บ้านช่องส่วนตัวแค่การไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้
ใส่ชุดนี้ไปแล้วแบบคนมองเต็มเลย ออร่าจัด
รถบริษัท
ไอ้สัตว์ ยอม ไม่ดู
ๆ สวยจริงตัวนี้ สวยสุดๆอร่อยไหมหลานชายอร่อยครับ
รับพิมพ์ 1,000 ครับ
บางทีฝนมองไม่เห็นคอมเมนต์อย่าโกรธนะ ฝนแบบขอรับประทานก่อน เดี๋ยวกินไม่ทันเพื่อน ทานให้อร่อยนะคะ
นี่มันคือไก่อะไรวะ อันนี้คือไก่
ไก่อะไรบ้างต้นตำรับ
ไก่ KFC
รู้ไก่ KFC แต่ชื่อของมันชื่อไก่
น่องไก่
ไม่มันไม่กรอบ
อกไก่
อืมอกไก่ หยอกหยอก
นิดหน่อย
อันนี้ไงที่เขาบอกว่า ต้นตำรับมันอะ
ทานที่ไหนคะ ทานที่ไหนคะ คาสเซิลครับ สนามช้าง อร่อยนะลองมา สวัสดีแม่แดงนะครับ
แนวดีครับ โอ้ยเยี่ยม
ตัวนี้สวยมากแต่ไม่ขายนะ ขอเก็บไว้ใส่เองก่อน ตอนนี้แบบจะกินคนได้ทั้งคนแล้วทั้ง หิว อยู่ KFC ไหมใช่ อยู่ KFC ไหนคาสเซิลครับ
ครับ
เว้ยน่องหมา
สวัสดีพี่แก้มนะครับยังครับยังไม่เข้าเลย น้องฟอร์ดมากทมวันไหนคะไปประมาณวันศุกร์ครับวันศุกร์เย็นครับไปถึงวันเสาร์ครับ จะเอาเสื้อตัวนี้ไปด้วยไปโปรโมทสักหน่อย
ค่ะเลยค่ะ
นั่งอยู่ข้างคุณครูชื่ออะไร
พูดอะไร
แทนครับชื่อแทนครับ แคนเบอรี่อร่อยไหมทานยังเลยครับแค่ตู้เย็นไว้ยังไม่มีเวลาทานเลยครับเดี๋ยวเอามาแบ่งแทนกินด้วย
ขอบคุณครับ โอ้โห เฮ้ยอเมริกาเฮ้ย คืออะไรเราพวกใหญ่แท้
แทนน่ารักจัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่มาเขิน กินก่อน
ฟอร์ดนี่เองคิดว่าดารา เลยนะดาราเซ็กมากๆ วันนี้เราเอาเสื้อมาถ่ายรูปนะครับเยอะเลยมีแต่ตัวสวยๆรอ F เลยนะครับ เราอ่ะจะเอาปล่อยทางเพจก่อนแล้วเราก็จะเอามาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง
กินไก่ดีของหนึ่งช้อน
ไม่มีกินไก่หรอเนี่ย มันมี
ได้เลยตามสบาย
เออ
อันนี้อกไก่
บอกว่าไม่ค่อยอร่อย
เหรอ จริงไหม
จริง แต่ของแท้เอ้ยเอาไม่กรอบ
แทนบอกว่าอกไก่ไม่ค่อยอร่อย
มันไม่กรอบครับ
หืม
ตอนเนี้ย
ไลฟ์วันไหนคะไลฟ์ก่อนไปกรุงเทพครับมาช่วยอุดหนุนนะฟอร์ดจะได้แบบขายหมดแล้วฟอร์ดก็จะได้ไปกรุงเทพเลยจะได้ไม่ต้องแบบ กังวลว่าแบบเสื้อมันจะอยู่ ให้แทนรับผิดชอบมันก็ไม่กล้าไลฟ์คนเดียว ต้องมาช่วยกัน F ให้หมดนะครับ แต่ว่าเสื้อผ้ารอบนี้สวยจริงๆบอกเลย อ๋อ
เออโอเคโอเค
ต้องวิงแซบค่ะเขาบอก ต้องวิงแซบ
เอาน้ำ
เอาน้ำไหม เอาน้ำไหมคำถาม ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ แต่เสื้อตัวนี้สวยมากเลยนะพี่แก้ม สวยจริงๆ
พี่แก้มพิมพ์1,000ครับผมไปเลยพิมพ์รับ1,000ครับ
แต่พอ 2,000ก็ยังไม่ขายอ่ะ ขอเก็บไว้ก่อน ตัวไหนที่มันใส่แล้วทำให้เราดูดีอ่ะ เราก็ต้องเก็บไว้ เสื้อสวยนะคะแทน
อืม
เสื้อสวยนะคะ
อ่า
ตัวนี้ยังไม่ปล่อยครับ
1,100
ขอใส่ก่อน
อยากให้ไลฟ์คู่กับพี่แพรรี่อีกค่ะหล่อๆสวยๆได้เลยครับเดี๋ยวไปไลฟ์ให้เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูเลยครับวันที่ 20ไหม ประมาณวันที่20ครับเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเจอเลยเจอกันเลย เดี๋ยวจะรอบนี้จะไปให้พี่แพรรี่แกง จองตั๋ว จองตัวนี้เลยได้ไหมอย่าพึ่งครับผมยังไม่อยากปล่อยเลย จริงๆ ขอเก็บไว้ใส่แบบไปฝึกสอนด้วย มันสวยมาก เดี๋ยวให้เจอตัวใหม่ที่ดีกว่านี้ก่อนพอจะแบบปล่อย ตอนนี้พี่แพรรี่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้พี่แพรรี่อยู่บ้านครับ พักฟื้นครับ เหลือคางยังไม่หายเจ็บ จองเลยค่ะ <laughs> มีคนจองแล้วมีคนเปิดจองเลยนะแทน สวยแล้ว พี่ตั๊กบอกว่า พี่ตุ๊กตั๊กบอกว่าจองเลยได้ไหมคะ จริงนะอันนี้เก็บไว้ก่อน ใช่ครับวันเสาร์ที่20ครับ
ไปเรียกคนนั้น ที่แบบนั้น เดี๋ยว ไก่แล้วก็เลยครับ
เหมือนฟอร์ดมีไซส์ S ไหมครับ ไม่มีครับ
เนาะ
รอบนี้ไซส์ S
รอบนี้น่าจะไม่มีครับ
รอบนี้ไซส์ S น้อยเพราะว่ารอบนี้เอาไซส์ใหญ่มา สวยบอกเลยสวยทุกตัวเลย กล้าการันตีได้เลยว่าแบบ สวยอะ กินอะไรกันครับ ว้าว ไก่ KFC ครับ ไก่ก็หมดแล้วเลย
เออ
ฮะ
รีบกินรีบกิน
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวรีบกินเดี๋ยวจะรีบไปถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวเอาเสื้อมาลงให้ครับผมเอาไว้เจอกันนะครับ